อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมดีเพรสโซ่นักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับ นี่เป็นงานสิ่งประดิษฐ์ของผมนะครับ นี่นะฮะ ทั้งหมดจะเป็น เจ็ด อย่างนะครับในรวมถึงเครื่อง modify ด้วยนะฮะ นี่เฉพาะหม้อต้มอย่างเดียวนี่เป็นเป็นวาล์วใส่วาล์วเครม่านะครับ ตัวนี้เป็น MOKAPRESSO เวอร์ชันหนึ่งนะครับเวอร์ชันหนึ่งจะไม่มี bucket จะต้องไม่ต้องใช้ tamp นะฮะแล้วก็เวอร์ชันสองนะครับใช้ bucket นะครับเป็นเวอร์ชันอัปเดตมาเพื่อที่จะชงง่ายนะครับขึ้นนะฮะ ตัวนี้เป็น เอ่อที่ตัวนี้ใส่วาล์วนะครับนี่ใส่วาล์วเครมาตรงนี้นะครับจะเป็นท่อก็คือเอสเปรสโซ่ไหลลงแก้วเลย ตัวนี้ก็ ใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ ที่เป็นก็ใส่วาล์ววาล์วเครมาเหมือนกันที่อัปเดตมาจากตัว เอ่อมันมีปัญหานะครับเรื่องวาล์วก็เลยอะไรมันพุ่งก็เลยก็ต้องมีตัวนี้ขึ้นมาเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมีถาดรองแก้วไว้ให้นะครับ แล้วก็นี่ steamer steam นมนะครับ steam ฟองนมนะฮะ ก็นี่ฮะ ก็ดูได้นะครับ สนใจก็ทักทายมาครับ ตัวนี้แล้วก็นี่คือวาล์วครีมานะครับ นี่รู้จักอยู่แล้ว และจะเป็นไอเดียที่นี่คือไอเดียที่เจ็ดนะครับ ที่จะเป็นแผ่น ที่มาใส่ไว้ในรุ่นนี้ครับ คือไปใส่แพ้แทนแผ่นเดิมเลยได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใส่วาล์วเครมาแล้ว หรือมันจะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ นี่ตัวนี้ก็ลองดูนะครับ สนใจตัวไหนก็ทักมานะครับ แบบไหนนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่อุดหนุนขอบคุณที่แนะนำขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ และหลาย ๆ อย่างที่ที่ดีเสมอมานะครับ ในตลอดระยะเวลาที่ ประดิษฐ์คิดค้นอุปกรณ์ ส่งสกัดกาแฟนะครับ ที่ให้มันเข้มข้นดีกว่าเดิมนะครับ ก็จะพัฒนาต่อไปครับ ขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ